สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงขอให้เราปฏิเสธสงครามและตอบรับกระบวนการเจรจาเพื่อสันติภาพ เที่ยงวันอาทิตย์ที่ เก้า สิงหาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน
Cari
ท่ามกลางบรรดาสัตบุรุษและผู้แสวงบุญจำนวนมาก
fratelli e sorelle,
วันนี้พระองค์ตรัสแบ่งปันว่า
buongiorno.
ในพระวรสารวันอาทิตย์นี้พระเยซูเจ้าตรัสว่า
In questa domenica
ไม่มีใครมาหาเราได้นอกจากพระบิดาผู้ทรงส่งเรามาจะทรงชักนำเขา
prosegue la lettura del capitolo sesto
คำพูดนี้จัดว่าเป็นพลังขับเคลื่อนทางความเชื่ออย่างแท้จริง
del Vangelo di Giovanni, in cui Gesù, dopo aver compiuto il grande miracolo della moltiplicazione dei pani, spiega alla gente il significato di quel segno. E dal segno dell'acqua,
ในความเป็นจริงแล้วมันไม่เพียงพอหรอกนะที่จะพบกับพระเยซูเจ้าด้วยการมี
qui Gesù parte
ความเชื่อในพระองค์และมันก็ไม่
dall'esperienza della fame e del segno del pane per rivelare
พออีกเช่น กันหากจะคิดว่าถ้าอ่านพระคัมภีร์แล้วก็จะได้พบกับพระเยซูเจ้า
se stesso e invitare a credere in Lui.
เหล่านี้ไม่เพียง พอหรอกถ้าท่านยังไม่ดำเนินชีวิตเป็นประจักษ์พยานถึงอัศจรรย์
La gente lo cerca, la gente lo ascolta, perché è rimasta entusiasta del miracolo.
ต่างๆ
Volevano farlo re e ci fa riflettere questa parola del Signore.
มีหลายคนที่อยู่ ใกล้ชิดกับพระ เยซูเจ้าแต่ก็ไม่ได้เชื่อในพระองค์และบางครั้งก็ ต่อว่าพระองค์ด้วย
Nessuno può venire a me
ซ้ำ ที่เป็นแบบนี้เพราะ หัวใจของเขาปิดตายไม่ต้อนรับพระจิตแต่ตรงกันข้าม
se non lo attira il Padre. Possiamo comprendere anche il senso
เราควรจะมีความเชื่อเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านลงในส่วน
del pane della vita
ลึกของหัวใจแล้วผลิดอก
che Gesù ci dona
ออกผล
e che Egli esprime così:
เพราะเมื่อเราให้พระจิตนำทางเราไปหาพระเยซูเจ้า
Io sono il pane vivo disceso dal cielo.
เราก็จะเปิดใจและไม่มีอคติใดๆกับพระองค์
Se uno mangia di questo pane vivrà in eterno, e il pane che io darò è la mia carne per la vita del mondo.
ถ้าเรามีทัศนคติแห่งความเชื่อเราก็จะเข้าใจพระวาจาของพระเยซูเจ้าเมื่อพระองค์ทรงอธิบายถึงปังทรงชีวิตดังนั้นขอให้เราดำเนินชีวิตตามแบบฉบับแม่
Cari fratelli e sorelle,
พระผู้ทรงมีทัศนคติแห่งความเชื่ออย่างเข้มข้นนี่คือบุคคลแรกที่เชื่อใน พระเจ้าด้วยการต้อนรับพระบุตรที่จะลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์
settanta anni fa, il sei e il nove agosto del millenovecentoquarantacinque, avvennero i tremendi bombardamenti atomici su Hiroshima e Nagasaki.
จากนั้นพระองค์ตรัสถึงเหตุการณ์ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิประเทศญี่ปุ่นโอกาสครบ
Questa triste
เจ็ดสิบปีว่า แม้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม
Ci chiama soprattutto a pregare
แต่เหตุการณ์อันน่าเศร้านี้ก็ยังคงความน่ากลัวและสร้างความหวาดผวาให้กับเราอยู่เสมอ
e a impegnarci per la pace, per diffondere nel mondo un'etica di fraternità
นี่คือเครื่องหมายของ การทำลายล้างที่เกิดจากการใช้วิทยาศาสตร์และความ
e un clima di serena convivenza tra i popoli.
ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบบ ผิดๆ ดังนั้นนี่จึงเป็นเครื่องเรียกร้องให้เราร่วมกันปฏิเสธสงครามและอาวุธนิวเคลียร์ที่จะทำให้เกิด
Seguo
การทำลายล้างทุกรูป
con viva preoccupazione le notizie
แบบ ขอให้เราปฏิเสธ
che giungono da El Salvador,
สงคราม และตอบรับกระบวนการเจรจาเพื่อสันติภาพ
dove li, negli ultimi
สงครามมีแต่จะทำให้ทุกฝ่ายพ่ายแพ้ และหนทางเดียวที่จะเอาชนะมันได้ก็คือ
Rivolgo il mio saluto a tutti voi,
อย่าไปให้ ราคากับสงครามกันอีก เลย
romani e pellegrini, in particolare ai giovani di Mason Vicentino,
ที่สุดพระองค์ยังตรัสถึงสถานการณ์ในเอลซัลวาดอร์ด้วยความกังวลห่วงใยในความทุกข์ทรมานของประชากรซึ่งเป็นผลมาจากการกันดาร
di Raspa, e a tutti voi auguro
อาหารวิกฤตเศรษฐกิจและความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
una buona domenica e per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci.
แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ